ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ นี่แมงอะไรครับ ดูหน่อย อยู่ในทุ่งนาผม ดูสิ แมงอะไรเอ่ย <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย ดูสิฮะ โอ้โห ดูสิฮะ แมงอะไรฮะ นี่ ดูสิแมงอะไรนี่ ดูสิฮะ แมงอะไร ดูสิ ดู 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 แมงอะไรเอ่ย แมงอะไรเอ่ย ดูสิครับ ไหนแมงอะไรเอ่ย ดูสิครับ ไม่ใช่ดอกหญ้านะครับนี่ ไม่ใช่ดอกหญ้ากับป่าปูนนะฮะ ดูสิ ดูสิฮะ แมงอะไรเอ่ย แมงไม้ แมงอะไรก็ไม่รู้ เยอะมากๆ ครับ ขาวว่อนเลย ดูสิ นะ ดูสิครับ นี่ ดูสิ คล้ายๆ ผีเสื้อแหละ ตัวเล็ก คล้ายๆ ผีเสื้อนะ แต่ตัวเล็กนะ เยอะเลยฮะ เยอะเลย ไม่รู้ว่าแมงอะไร เดี๋ยวลองเอาป่านี่ดูสิ ป่านี่ก็ยังมีเยอะอยู่ แต่ว่าไม่เยอะเท่าป่าเมื่อกี้ แมงอะไรครับนี่ ดูสิ เดี๋ยวผมลองดูป่านี้อีกทีดิ มีปะ ป่านี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ น่าจะเยอะเหมือนกันนะ แต่มันหญ้ามันสูง หญ้ามันสูง นี่คือธรรมชาติขณะนี้นะครับ นี่คือธรรมชาติรอบๆ บริเวณบ่อ บ่อหลังบ้าน เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมดักปลาไว้นะ ผมดักปลาไว้ตอนเช้า ไม่รู้ว่าจะเข้าเปล่า ผมดักปลาไว้ โอ้ ดูแมงอันนี้อีกแล้ว ดูสิ บินว่อนเลยฮะ แมง ดูสิ ทั้งแมงทั้งยุง ยุงตัวเหลืองใหญ่ๆ ฮะ ใหญ่เลย ไปดูนะ ผมจะต้องไปดูไอ้นั่นละ อันนี้ก็ต้นมะพร้าวน้ำหอม อันนี้มันม่วง มันม่วงปลูกไว้เยอะแล้วครับ อันนี้ยางนา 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 ดูสิ ไปดูกัน มันจะเข้าไหม อันนี้ก็ยางนา อันนี้มันม่วง อันนี้พะยูง อันนี้พะยูง ดูสิ <laughs> มันจะเข้าไหม ปลา ผมดักรอบไว้ ดูสิ เงียบเลย เงียบกริบ ไม่น่าจะมี โอ้ ติดวะ อุ้ย ติด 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 โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อนใหญ่ด้วย ปลาช่อนใหญ่เลยครับนี่